โอเคครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับ ก็ขอกราบขออภัยกันด้วยครับ ที่ผมได้หายกันไปเวลา 2-3 วันกันด้วยนะครับผมก็เลยไม่ได้มาทำคลิปนะครับ แต่ผมก็ยังอ่านไว้อยู่เล่นอยู่นะ แต่ผมแค่ไม่ได้มาพากย์แล้วก็ทำลง ช่องนะ แล้วผมก็จะทำการวัดรวมตั้งแต่วันที่ 4 จนถึงวันที่ 6 กันเลยนั่นเองนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเส้นทางสายฟรีแห่ง top เซิร์ฟเนี่ยมันจะยากหรือง่ายแค่ไหนมาดูกันเลยนะครับมาส่วนเปิดมาเนี่ยในช่วงวันที่ 4 เนี่ยผมต้องการที่จะได้เลเวล 40 นะ ผมจึงต้องทำการแบบเล่นทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เลยนะ และหลังจากที่ผมได้เลเวล 40 มาเนี่ยผมก็ได้มาทำการลงท้าสู้ราชาเรื่อยๆแล้วนะ ผมจะลงเป็นราชาหน้าฟ้านะ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำไมแต่น่าจะดีที่สุดแล้วหรอมั้งส่วนตัวในทีมเนี่ยผมก็ได้เอาเป็นประมาณนี้นะ แต่ยังไงทุกคนเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าเราต้องเอาราชาทะเลลึกมาแน่นอนเนื่องจากมันเป็นตัวที่ได้โจมตีแบบโคตรโหดเลยนะครับ ทีเดียวตายแล้วก็มันเอาไว้ฟาร์มเนี่ยได้ดีมากๆเลย ผมก็จะเอามาคู่กับตัว damage ที่เป็นแบบทีเดียวตายเหมือนกันนะ แต่ตัวอะไรก็ได้นะดูดิ ขนาดแค่ลงรอบเดียวก็ได้กางเกงสีฟ้ามาแล้วนะ โคตรเท่โคตรอันตรายเลย วันนี้เราคงได้ของสีฟ้าเต็มตัวแล้วแหละปะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า 1,400 ป่องม่วงจะได้อะไรมั่ง และส่วนของที่ได้มานี่ก็มีประมาณนี้เลยนะครับก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมไล่ให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ ก็เยอะอยู่อ่ะ ไม่ใช่น้อยนะ ก็ถือว่าดวงดีเลยแหละ top เซิร์ฟมีแค่ไม่กี่อันเองนะของสีม่วงอ่ะ ผมได้มาก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ เพิ่มพลังมาเกือบแสนอ่ะ ผมไม่ได้อัดตอนใส่นะ ก็ ขออภัยด้วยนะครับ อัพเลเวลทีเนี่ยเพิ่มทีละ 30 แล้วนะ โคตรเยอะโคตรโหดโคตรเท่อะ ส่วนดาร์กชายผมก็เอามาลงทีมแล้วนะ ก็เนื่องจากผมไม่ได้ตัวอะไรดีๆ ผมก็เลยต้องเอามาลงนะ ก็ไม่สงสัยไปนะครับว่าทำไมผมมีเม็ดอะไรได้ เนื่องจากช่วงต้นคลิปเนี่ยผมได้สุ่มไปนะ แต่คลิปที่ผมอัดเนี่ยมันได้หายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้เห็นช่วงผมสุ่มนะ โอเคครับ และอันดับผมก็อยู่ที่อันดับที่ 6 แล้วนั่นเองนะครับ ก็น่าจะขึ้นได้ประมาณนี้นี่แหละ ก็แค่ดันของม่วงมาก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวไปต่อวันที่ 5 กันเลยแล้วกัน และนี่ก็คือช่วงที่ผมเปิดเรียนแล้วนั่นเองนะครับ ช่วงหยุดปีใหม่เนี่ยผมได้เล่นตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับ แต่ช่วงเปิดเทอมหรือเปิดเรียนเนี่ยเราต้องมาเล่นช่วงตอนเย็นนั่นเองนะครับ มา ก็เล่าตั๋วแดงไปก่อนนะครับ ของฟรีวันนี้ก็มีโซนิกมาแจกกันด้วยนั่นเองนะครับ ใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เดี๋ยวผมโชว์เอง ก็ใครที่ไปเรียนก็จะดันพลังยากนิดนึงนะครับ ก็เราไม่ได้เล่นตั้งแต่ต้นนะ ก็ถึงมันไม่ได้เล่นตั้งแต่ต้นมันก็มีวิธีอยู่นะ เดี๋ยวผมบอก วิธีแรกนั่นก็คือเราต้องมาใช้ช็อกโกแลตให้หมด แล้วก็ไป ไอวิดพื้นไซตามะ หรือทำอะไรต่างๆของ quest ไซตามะนั่นเองแค่นั้นเนี่ยจบแล้วก็ออกไปได้เลยแค่นั้น เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยค่อยมาเล่นแบบผมนะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่นในช่วงเช้าจริงๆนะแบบผมเนี่ยที่ต้องไปโรงเรียน และในที่สุดหลังจากที่ผมเกลือมานานนะครับ ก็ดูเอาเองนะครับ ว่าเกลือขนาดไหน ผมซ้ำไปตั้งหลายอันนะ กว่าจะประสานเจ้าไอราชาใต้ดินได้นี่อย่างนานเลยใครที่แบบไม่เกลือแบบผมก็โชคดีหน่อยนะ ผมโคตรเกลือ พลังก็เพิ่มมาแค่ 3,000 เองนะ แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะในช่วงต้นอะแต่มันผสานนานไปนิดนึงนะ และตรงศูนย์ฝึกเจ้าพวกนี้เนี่ยมันก็ได้เปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ก็ ผมก็เล่นไปก่อนแล้วนะ ผมไม่ได้อัดคลิปไว้ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ผมแค่ ไปเล่นเฉยๆ ทุกคนก็น่าจะพอรู้อยู่นะว่าแนวทางการเล่นเนี่ยมันเป็นยังไง แค่ไปลงให้ผ่านเนาะ ส่วนตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถแลกได้ทุกอันแล้วนะครับ หมายถึงเราปลดล็อกทุกอันแล้วนะที่เราสามารถแลกได้ แต่เราแลกยังไม่ได้ทุกอันหรอก เนื่องจากไม่พอนะ เนื่องจากมันค่อนข้างหายากเลยนะครับ แต่ละอันเนี่ย ในช่วงต้นเราก็แค่แลกสิ่งที่จำเป็นไว้ก่อนนะ อันไหนที่ยังไม่ค่อยจำเป็นก็ไม่ต้องแลกไป ส่วนพลังงานเนี่ยผมก็น่าจะกดไปที่ประมาณ6 ครั้งนะ ใช้รอบละ 240 ส่วนป๋องม่วงก็กด 2 ตังเราก็ต้องกด 1 ทุกคนอยู่แล้วนะ มาลองกับเจ้าเมทัลไนท์สุดหล่อเท่ของเรากันดีกว่านะครับมา ก็หาคนที่พอสู้ได้แล้วกัน ก็ถ้าเกิดสู้ไม่ได้ก็เนื่องจากเขามีโซนิกนะแค่นั้นแหละ เรามีโซนิกก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาตบเขาคืนถ้าเกิดเราสู้ไม่ได้ และจะติดแคสไว้ให้โกลเด้นบอลโกลเด้นบอลก็ โกลเด้นบอลไม่ได้เปิดเมทัลไนท์ผมเปิดมาก่อน damage อยู่ที่160,000โอ้โหโคตรเบา เมทัลไนท์โคตรเบาเลยโหแต่โคตรถึกอูบีคิงผมจะแตกแล้วฝั่งสิงเอามา150,000อู้ บีคิงโคตรบางอ่ะอู้ เมลซากาศ ulti ยัดหน้าเข้าไปแล้วก็แพ้เป็นที่เรียบร้อย ถึงพลังเยอะกว่าก็สู้ไม่ได้เนื่องจากเขามี ฝั่งสี่เงาเหล่าสีป่านั่นเอง ส่วนตอนนี้นะครับท้าสู้พิเศษก็ได้ปลดล็อกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็ผมก็แค่กด ดูเอากดยังไง ชิวๆ ก็ผมได้ผ่านไปแล้วนะก็น่าจะผ่านกันทุกคนอยู่แหละไม่ได้ผ่านยากอะไรหรอก แน่นอนครับ ผมต้องเอามาปั้นให้เมทัลในอยู่แล้วเนื่องจากเป็นตัวอวยของผมนั่นเองนะครับหยอกไม่ได้ตัวอวยหรอกมันมีอยู่ตัวเดียวที่เป็น damage หมู่อะโกลเด้นบอลยังไม่ได้เลยคิดดูเอาโคตรเกลือ ID โคตรพ่อโคตรแม่เกลือเอา หลังจากที่ผมได้ไปทำภารกิจมาอย่างยาวนานและในที่สุดผมก็ได้โซนิกมาแล้วนั่นเองนะครับ90 เศษ ก็แถมฟรี10 เศษนั่นเอง ประสานไปเลยปุ้ง แกคิดว่าจะหนีฉันได้งั้นเหรอ ฝั่งสีเงา นินจาโซนิกแล้วผมก็คิดว่าเจ้าโซนิกเนี่ยในช่วงต้นก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ผมคิดว่ามันเอาไว้แค่ตีบอสนั่นเองเนื่องจากไม่น่ามีใครทำ5ดาวได้หรอกมั้งในช่วงต้นน่ะนะ นอกจากได้ตัวซ้ำ ถ้าเกิดใครทำได้ก็โคตรโหดโคตรเท่โคตรอันตรายนับถือเลย ส่วน โซนิกเนี่ยผมก็คิดไว้แล้วนะว่าผมจะเอามาชาแทนราชาใต้ดิน เนื่องจากเป็นตัวที่โคตรบางแล้วก็เบาแล้วก็ไม่ได้เก่งอะไรด้วย เรามาลองลุ้นดวงกับการสุ่มตัวกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าจะออกของสีทองหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นสีม่วงเนี่ยผมขอโกลเด้นบอลตัวเดียวก็พอแล้วนะ เนื่องจากตอนนี้ยังไม่มีเลย มา ออกมากลายเป็นพระแสงสี ประกายแสงสีม่วงโคตรเกลือ ดูนะครับการที่เรามีโซนิกเนี่ย damage การตีบอสเราจะพุ่งทะยานสุดขอบฟ้ามากเลยนะ รอดู โอ้โห โคตรเวอร์ ทีละ2,600,000เป็นไงเวอร์จัด ถึงมันมีสะท้อนมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอก โดนโซนิกผมฝังสีเงาไปเนี่ยโคตรเก่งโคตรเท่ และส่วนตรงฝึกฝนเนี่ยผมก็อัพทีละ1ก็พอแล้วนะ ไม่อยากอัพ10เนื่องจากแม่งใช้เวลานานเกิน กว่าจะเต็มเนี่ยอัพ10เนี่ยใช้เวลานานกว่า1ครั้งอีกนะ แล้วก็เปลืองทรัพยากรกว่าด้วยนะ จริงๆไม่ได้โมนะ และผมก็จะเอาที่60ครั้งก่อนนะ แล้วผมก็จะย้ายไปเป็น ฝึกฝนที่2นะ ก็เอาแค่อย่างละ60ก็พอแล้วนะ ส่วนอันดับในวันนี้เนี่ยผมก็ได้มาอยู่อันดับที่14แล้วนั่นเองนะครับ ก็น่าจะได้แค่ประมาณนี้แหละมั้ง ก็ไม่น่าไหวละ เดี๋ยวไปต่อไปที่6เลยไป และเปิดมาในวันนี้นะครับ ผมก็ได้มาทำการเล่น story เนื้อเรื่องนะครับ เป็นการพุ่งชนของอุกกาบาตที่โคตรเท่โคตรอันตรายอีกแล้ว ที่มีเจ้าเมทัลไนท์ตัวสุดอวยของผมกับเจ้าเจนอสตัวสุดเกลือสุดเท่เกลือแต่เท่ยังไงวะ ก็เป็นตัวคออีกตัวหนึ่งนะที่ผมใช้ จนแบบ น่าจะได้คอดีๆเลยแหละ ไม่น่าได้ใช้คอจักรพรรดิเด็กก่อนหน้านั้นนะที่จากทรงละ เรียบร้อยครับไซตามะเรามาต่อยทีเดียวแตกสลายหายไปเลย ไปแล้วไป2อันฟรีๆ ตอนแรกผมกะจะไม่ซื้อแล้วนะ แต่ก็อดใจที่จะอัญเชิญไม่ไหวนั่นเองนะ มา ลุยกันเลยนะครับ10ตัวแรกก็ ไซตามะ พุ่งขึ้นไปชนอุกกาบาตแล้วก็ โอ้โอ้โอ้ โอ้วิดพื้นวิดพื้นตัวดีแน่นอน ตู้ม สีฟ้าเน้นๆเลยนั่นเองนะครับ มาลุ้นสี เอ้ยไม่ใช่สีดิมาลุ้นตัวแดงกันดีกว่านะครับ มาวิดพื้นอีกไหมวิดพื้นอีกไหม พุ่งขึ้นไป ชาร์จ ต่อยเรียบร้อย แล้วก็ออกมาเป็นประกายแสงสีทอง สีทอง สีทองขอตัวคอดีๆคอ ฉันไม่ได้ปวดปีกเรื่องอะไรเลย โอ้โห เรียบร้อยครับ King Engine ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ผมจะได้เอามาแทนเจ้าเมซากะนั่นเอง ก็ที่ผมเอามาแทนเนื่องจากมันสามารถตัดลูกไฟได้นะ เดี๋ยวในช่วงท้ายๆเกมเนี่ยมันจะมีการไล่ ulti เองแบบ easy นั่นเองนะ ก็ได้ใช้มากกว่าเจ้าเมซากะอยู่ดี เอาเข้าทีมเพราะว่าเอาไว้ลบลูกไฟเฉยๆนะ ไม่ใช่อะไรหรอก ก็โอ้โหวิดพื้นอีกแล้วแขนปูดเอ้ย วิดวิด วิด วิด เออ วิด เออ มาได้ละ ก็ได้ตั๋วมาอีกหนึ่งอันฟรีๆนะ มาครับมาสรุปอันดับกันดีกว่านะครับ ก็วันนี้ผมก็จบไปที่อันดับที่ 18 นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้าง top อยู่แล้วมั้ง ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายก็คลิปไม่ได้ยาวมากนะ ขอโทษด้วย ไปละ